อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้คันนี้นี่ เอาเข้าไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่ เอาเข้าไม่ได้ครับมันต้อง นี่ครับ เข้าลำบากนะครับท่านผู้ชมผมกลัวซิปมันตายนะครับโดนอย่างเงี้ยบ่อยๆนี่เราก็ใส่ให้มันเต็มแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่แล้วเราก็เกลี่ย สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดู วิธีการใส่ทรายลงในกระบะเพื่อว่าจะนำไปให้ตั๊กแตนไข่ครับตอนนี้พ่อพงษ์ก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆวันนี้ผมเห็นตั๊กแตนที่ผมเลี้ยงมาหนึ่งเดือนเต็มๆ จับคู่แล้วครับท่านผู้ชมจับคู่ผสมพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็จะมีเสียงร้องดังจิ๊ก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 นะครับอยู่ในกรงนะครับ นี่ครับคือกรงเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ เป็นกรงขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะครับพ่อพงษ์เลี้ยงตั๊กแตนหนึ่งขีด เลี้ยงมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับนับจากวันที่ตั๊กแตนออกจากไข่ นะครับ สิ้นสุดนะครับก็คือหนึ่งเดือนนะครับเท่าที่ผมได้นับนะครับที่ตั๊กแตนออกมาให้เห็นเป็นตัวนะครับ ตอนนี้ตั๊กแตนก็ลอกคราบเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับลอกคราบ นะครับมีปีกนะครับเป็นลอกคราบครั้งสุดท้ายตั๊กแตนนี่จะลอกคราบทั้งหมดห้ารอบนะครับตั้งแต่มันเกิดมาเป็นตัวตั๊กแตนนะครับ นี่ครับ บางตัวก็เพิ่งลอกคราบปีกขาวๆอยู่ตัวอ่อนอยู่บางตัวก็ยัง ใส่เสื้อกั๊กอยู่เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ลอกคราบเนี่ยขึ้นไปจับ เนี่ยมันจะทำการลอกคราบครับส่วนตัวที่ลอกคราบมาก่อนนะครับที่พ่อพงษ์เห็นลอกคราบออกมาแล้วก็มีปีกครั้งแรกก็คือวันที่ยี่สิบสามนะครับ วันที่ยี่สิบสามวันนี้วันที่สามสิบก็เป็นเวลาเจ็ดวันแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็เริ่มได้ยินเสียงร้องของตั๊กแตนร้องผมก็เลยมาสังเกตดู เนี่ยเห็นไหมครับเสียงร้องตั๊กแตนครับร้องไม่ดังหรอกครับเสียงร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กนะครับ คราวนี้ผมก็มาสังเกตดูก็เห็นมันจับคู่นะครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยจับคู่ผสมพันธุ์แล้วนะครับแบบนี้นะครับ เห็นหลายคู่นะครับที่มันจับนะครับ พอผมเห็นมันจับคู่ผมก็มาทำความสะอาดก่อนนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับซึ่งผมเพิ่งทำความสะอาดไปล่าสุดวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับวันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนนะครับสองวันผ่านไป นะครับผมก็ มาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะวางกระบะทรายนะครับนี่นะครับ มูลตั๊กแตนสองวันนะครับ นี่ได้หนึ่งกะละมังท่านผู้ชมเยอะมากนะครับตั๊กแตนเลี้ยงขีดเดียวนะครับเนี่ยมูลสองวันนะครับ ได้หนึ่งกะละมังส่วนมากแล้วนะครับ ตั๊กแตนที่ อ่ามันถ่ายมูลจะถ่ายมุมนี้นะครับเนี่ยมุมที่มันกินอาหารเนี่ยถ่ายเยอะมากนะครับ มุมทางนี้จะค่อนข้างว่างนะครับ นี่ครับค่อนข้างจะว่างนะครับฉะนั้นนะครับผมเองเวลาเลือกที่จะวาง กระบะทรายนะครับผมผมเองก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตำแหน่งไหนมันเหมาะสมนะครับแต่ในส่วนตัวของผมผมคิดว่าตำแหน่งที่เหมาะสมน่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั๊กแตนไม่ค่อยมาถ่ายมูลครับ ก็คือ มูลตั๊กแตนจะได้ไม่ต้องมาถมที่ตรงทรายที่เราใส่นะครับเนี่ยครับผมกะว่าผมจะวางมุมทางนี้นะครับนี่ครับแต่ว่ามุมทางนี้เนี่ยแดดแสงแดดจะส่องถึงช้านะครับเพราะว่าแดดมาเนี่ยมันจะส่องทางนี้ก่อนนะครับเนี่ยทางที่มันกินอาหารเยอะๆเนี่ยนะครับเนี่ย แดดจะส่องมาทางนี้นะครับตรงที่มันกินอาหารแล้วก็จะมีมูลเยอะนะครับ อันนี้ผมก็เลยลองว่าถ้าเกิดเราเอากระบะทรายมาไว้ตรงนี้มูลตั๊กแตนก็จะเต็มนะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่า ทำถูกหรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูนะครับผมก็จะวางไว้ฝั่งทางนี้แหละนี่ครับนี่ตำแหน่งทางที่แบบอ่ามูลน้อยๆเนี่ยนะครับ นะครับไม่รู้มันจะมาไข่ให้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตั๊กแตนเริ่มจับคู่แล้วนะครับผมก็จะใส่กระบะทรายวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดู นี่กระบะทรายที่ผมเตรียม นี่ครับผมจะเตรียมกระบะทรายไว้สามกระบะนะครับอันนี้กระบะทรายนี่จะ สูงนี่สิบเซนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสูงสิบเซน เราจะใส่ทรายนะครับ ผมเลือกมาสามสีผมจะลองว่าตั๊กแตนมันจะชอบไข่สีไหนนะครับมีสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพูมันจะชอบไข่ใส่กระบะสีอะไรนะครับอันนี้คือทรายที่ผมเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาใส่ ทรายใส่กระบะแล้วก็จะเอาไปใส่ที่ คอกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ นี่ครับคือทรายที่พ่อพงเตรียมไว้นะครับแล้วนี่ก็กระบะเดี๋ยวเรามาทำการ บรรจุทรายลงในกระบะ เพื่อว่าจะให้ตั๊กแตนไข่นี่ครับทราย มาดูทรายนะครับท่านผู้ชมทรายนี่ เห็นไหมครับนี่ อ่าเปียกหมาดๆปั้นได้แบบนี้ครับนี่ปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับคือความชื้นให้ปั้นเป็นก้อนนะครับกำแล้วมันเป็นก้อนแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ นี่กำลังพอดีเลยนะครับอันนี้เราก็จะบรรจุลงในกระบะ อันนี้เราก็ตักลง นะครับ อันนี้คือทรายที่พ่อพงร่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม ทรายร่อนร่อนเรียบร้อยแล้ว ร่อนทรายละเอียดทรายก่อสร้างนะครับไปซื้อมาจากร้านก่อสร้าง แล้วก็ร่อนแล้วนะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เกลี่ย นะครับไม่ไม่อัดแน่นนะครับ เกลี่ย เกลี่ยให้เสมอกัน นะครับ เกลี่ยให้เสมอกันนะครับ ไม่อัดแน่น นี่นะครับ ก็เกลี่ยเกลี่ยให้เสมอ นี่ครับ กระบะทราย ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพ่อพงษ์นะครับที่ ได้ทำแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ถ้าไม่ลงมือทำด้วยตัวเองก็ไม่รู้นะครับว่าอันไหนมันถูกหรือไม่ถูกนะครับนี่ครับ พอได้กระบะทราย โอ้ มันจุแบบนี้นะครับ นะครับโอ้คันนี้นี่ เอาเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม นี่ เอาเข้าไม่ได้ครับมันต้องไปเทบรรจุด้านใน ครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ มาครับท่านผู้ชมเรามาต่อนะครับบรรจุทรายให้ตั๊กแตนได้ไข่นะครับเมื่อสักครู่ผิดพลาดนะครับ มันเอากระบะทรายเข้าในกระชังไม่ได้เพราะว่าประตูมันแคบนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใส่แบบนี้แล้วนะครับนี่นี่ถ้าเราใส่แบบนี้ข้างนอกเราจะเอาเข้าใส่ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นนี่ เราต้องเอากระบะเราเข้าไปก่อนเพราะว่าเนี่ยประตูมันแคบได้แค่นี้แหละนะครับนี่เราต้องเอากระบะทรายเข้าไปก่อนนี่แหละความลำบากของ อ่าคอกแบบนี้นะครับ มันจะลำบากแบบนี้นะครับนี่เราเอาเข้าไปแล้วคราวนี้เราก็จะตักทรายนะครับนี่ เราก็จะตักทรายใส่ นี่ ตักทรายเนี่ยครับ นี่เอาเข้ายังลำบากเลยนะครับถ้วยเนี่ยครับนี่เต็มสุดแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้วยนะครับ นี่ นี่เอาเทใส่เห็นไหมใส่ลำบาก นี่ตักเทใส่ เนี่ยตอนเอาเข้าอย่างนี้ก็ลำบากนี่ มัน กรงแบบนี้นะครับมันแคบมากท่านผู้ชม มันแคบ ไม่สะดวกในการที่เราจะ ทำความสะอาดแล้วก็นี่นะครับทำแบบเนี้ยครับ ไม่สะดวกครับนี่เราจะใส่ไปให้มันเต็มแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเราจะใส่ให้มันเต็มแบบนี้เลย นี่ครับ เข้าลำบากนะครับท่านผู้ชมผมกลัวซิปมันตายนะครับโดนอย่างเงี้ยบ่อยๆนี่เราก็ใส่ให้มันเต็มแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่แล้วเราก็เกลี่ย เกลี่ยทรายให้มัน เสมอ นะครับ นี่ครับ เกลี่ยให้เสมอในแขนเราก็เข้าได้ไปแค่นี้เอง เนี่ย กรงแบบนี้นะครับ ถ้า หลายๆคน คิดอยากจะเอามาเลี้ยงนะครับต้องต้องคิดดูให้ดีก่อนว่าตรงเนี้ยต้องซิปเนี่ยต้องเอาให้แบบมันยืดหยุ่นได้กว่านี้ครับ อันนี้ซิปมันตรงแบบ แน่นเลยนะครับ เนี่ยมันไม่ยืดหยุ่นไว้เลยมันไม่มีช่องว่างไว้เลย มันก็เลยทำให้เรา เข้าไปจัดการอะไรในคอกได้ลำบาก นะครับเต็มแบบนี้นะครับ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ให้ไข่ เอานูนๆไว้ หน่อยนึงนี่นะ นี่ นี่ คันนี้อันนี้เราไม่ต้องพรมน้ำนะครับเพราะว่าความความชื้นกำลังพอดีแล้วนะครับคราวนี้ช่วงที่มันไข่เราค่อยพรมน้ำถ้าเกิดมันแห้งนะครับถ้าหน้ามันแห้งเราค่อย ฉีดน้ำนะครับนี่ผมจะเลื่อนไปไว้มุมนี้นะครับ ตั๊กแตนก็ยังไม่แข็งแรงดีเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวที่มันหลุดมา แขนก็เอื้อมไม่ถึงนี่ตัวที่มันหลุดลงมายังไม่แข็งแรง นี่นะครับผมจะเอาไว้ตรงนี้ นี่หนึ่งกระบะ นะครับ อีกกระบะหนึ่งผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับวิธีการใส่นะครับก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะต้องเทออกก่อนแล้วก็เอาไปบรรจุข้างในใหม่ นะครับวันนี้พ่อผมก็ จัดการเตรียมกระบะทรายนะครับใส่ไว้เพื่อรองรับให้ตั๊กแตนได้ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงฝากติดตามว่าต่อไปตั๊กแตนจะเริ่มมาวางไข่วันไหนนะครับหลังจากนี้ไปเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่พ่อพงเห็นตั๊กแตนเริ่มจับคู่นะครับแล้วก็มีเสียงร้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ